อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกท่านผู้ชมมามาที่นี่ผมบึงนี่ศิลปินเดียวบ้าดงผู้ดินนี่ครับนะทางเขาเจ้าพ่อดงภูดินไปพอต้องเดินคนเลียลุยตัวมาผู้เดียวนะครับนะนี่โอ้โอ้ขอไปอย่าพากนะครับเนาะไป เบิ้งเด้อเจ้าเบิ้งทางซอยไข่นะครับนะท่านผู้ชมเออเบิ้งทางซอยไข่เด้อมาเออ เบิ้งเออ เป็นจังไดนะนะครับเนาะ สิบบันซาหาบ้านลือเจ้าพ่อดงภูดิน อ่ะไปเรื่อยๆคือหนังขายยานี่ พอต้องเรียบคนแหล่นะครับเนาะ โอ้ยามมันขึ้นนี่กูมือนี่บ่ค่อยได้มายามคืนนะครับแล้วมันพรเป็นตะยานนะนะครับโอ้ยเออพูด ทางนี่ครับว่า ออกจากถนนใหญ่เข้าไปนี่เป็นกิโลบ่ได้ท่านผู้ชม อืม ป่านี่ป่าใหญ่ เออเจ้าเออเจ้าพ่อดงภูดิน ก็สมกับชื่อเพิ่นล่ะครับเพราะว่าดงภูดินโอ้อืมนะครับเนาะ เดี๋ยวพอทองแดงคนเดิมไปคาราวาเพิ่นก่อนไปขอโชคขอลาภเพิ่นตัวอืมเออ งวดเท่าไหร่เนาะหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเนาะ โอ้ ลบลื่นนี่ครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวลงจากรถนี่สิไปซ่อมมันก็ได้มันสิมีเห็ดมีหยังบ่นอเป็นเห็ดเป็นตะเกิดนี่นะครับนะเจ้าพ่อดงภูดินนี่ละมันก็สถานที่เพิ่นนี่โอ้ นะครับเนาะพอต้องแลคนเดิมเจ้า ลุยเด้อโอ้เอาไปตรวจไปคมๆเนี่ยรถเนาะเออแม่นอยู่ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลงจากรถก่อนอืม ไปท่านผู้ชมมา มาที่นี่ มาหอดมาถึงแล้วนั่นจอดอยู่หันอยู่หมฟ้าห้องตึงๆอยู่ไปมาไวเค็มไวพ่อทองแหล่คนเดิมเออศิลปินเดียวเนาะครับเนาะ ศิลปินเดียวไปนี่นะครับนะ นี่ผมสิไปขอบองนี้ละเออบองคือเก่านี่ละนี่ บองเพิ่น ให้โชคให้ลาภพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วกันเนาะไปพ่อทองแหล่คนแหล่ครับครับครับอืม เอา มา เป็นยังไงบุบัติที่นี่มาขอเพิ่นเออหนึ่งมิถุนาครับครับ เจ้าพ่อดงภูดินผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาหอดมาถึงศิลปินเดียวมา คารวะ แสดงว่าเพิ่นโอ้เพิ่นมีคนมาไหวมีคนมาหยังเห็ดอย่างดีตัวนี้ไหมนะครับเนาะอ่ะ มามาขอพร้อมข่อยเดี๋ยวเอาข่อยตั้งข่อยอะไรก่อนอืม ไปท่านผู้ชมมาไว้เข้มไว้ข่อยเนาะครับเนาะ อย่างขัดได้บ่ได้ดีเนาะ เนี่ยข่อยแตกซะซะ โอ้ย เจ้าพ่อดงภูดิน สิบบ้านฟ้าหาบ้านลือ ของพ่อต้องเดินคนแรกพ่อต้องแรกคนเดิม มาหอดมาถึงมาคารวะมาคอยฉกขอราบแล้วครับเนาะเจ้าพ่อดงภูดินครับเจ้าพ่อพญานาค ฟ้าห้องหึมหึมพำเออเขายังตกฝน เมื่อย เออฮ้อน ท่านผู้ชม มา อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี เอ่อพ่อทองแหล่ทั่วโลก บัดที่นี่สิมาขอเจ้าพ่อดงภูดินเอ่อเจ้าพ่อพญานาคคักๆให้มูเจ้าเออนะครับเนาะให้มูเจ้าเห็นคักๆว่าเพิ่นสิให้จังไดงวดนี้นะครับเนาะมามาขอพ่อไข่อืม เมื่อกี้คือเห็นสุนัขสุหยังอยู่ไปใส่บูมากคนนี้คือบ่เห็น มาขอเลขเซียมซี่กับเลขธูปคือเก่าครับ เจ้าพ่อดงภูดิน เสียงยังครับ ประตูดัง มา เดี๋ยวตัวจะถ่วงภูเขาแล้วครับผมมาดีมางาม เจ้าพ่อพญานาค เจ้าพ่อเอ่อดงภูดิน มาดื่ม กับผู้ขาเจ้าก่อน นี่สติเขาต้องแรกขนาดนี้นะครับเป็น ก็ขอขอต้องเดินคนแรก เฝ้าอย่าไป หลวงพ่อครับเจ้าพ่อเรื่องภูดินเจ้าพ่อพญานาค ผมมาย่างข้าวได้เดี๋ยวผัดพี่เบลดิ ได้กินเหล้าขาว มวยมาเทละบาท ยับ รอดวะนี่ พอต้องเรีย เห็นต้นหนาต้นตาประตูดินได้ ปู จะตื่นจะถ่วงผู้หาครับผมมาดีมางามจะตื่นจะถ่วงจะตัวผมเลยครับอืมแล้วก็รับเหมือนผมขอโชคขอลาภที่ให้โชคให้ลาภผมติดงวดนี่อ่ะ เอาขอผู้ชม อยู่ดูกันเลยข่อย นี่ขอแจกซาซาเลยท่านผู้ชม จะตื่นใจถ่วงผู้ขาครับ ยังก็เว้นเด้นี่ ลบนี่เหรอท่านผู้ชม เอา ข้าวข้าว เขาต้องเดินคนเดียว ข้าวย่างขับรถไฟ เดี๋ยว ว่าห้องกับห้องฝนก็สิตกก็สิตก บ่เป็นหยังครับเจ้าพ่อดงภูดินผมมีหมผมมีศาลาใหญ่ บ่เป็นหยังครับอ่ะลงรถเขาเจ้าอยากตกว่า อืม อีกแล้ว ผมสิเออผมสิได้ขอบ่ครับ พี่ให้ผมเออพี่ให้โชคให้ลาภผมบ่ครับเออเจ้าพ่อดงภูดิน คันสิให้โชคให้ลาภผมกะ เงียบครับ มาท่านผู้ชมมากราบมาไหว้สมกินสมอย่างมาเออบอกพอต้องแรกคนเดิมนะครับเนาะมาขอความกัน บอกเจ้าพ่อคักคัก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าพ่อดงผู้ดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ศรีปราสาหาบ้านลือกับเจ้าพ่อพญานาคที่ดูแลดงไงดงผู้ดินในแห่งนี้ผู้ขาผมพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านบ้านในสวนพระเอฟซีของผู้ขาผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อดงผู้ดินกับเจ้าพ่อพญานาคนะครับผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูง ผมมาขอโชคเอ่อ ขอโชคลาภ เลขเซียมซี่สามตัวและสองสามตัวและสองตัวนะครับกับเลขธูปเจ้าพ่อดงภูดินผู้ขามาดีมางาม พาผมมาขอดีละหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดจะได้ผลกระคักปังปังเฮงเฮงรวยๆซื้อเสงงามหลังจากผมก้าวจบก็สิขอเชิญเจ้าพ่อดงภูดินมาพิจารณาเลขธูปอยู่ในกระป๋องนี้ให้แก่ผู้ขาหยิบว่าหนึ่งสิจุดให้เพิ่นเบิ่งคักๆให้พวกเอฟซีของผู้ขาเบิ่งคักนะครับเนาะเออท่านผู้ชมด่วนบ่ได้กูเออเบาๆนะครับ จะจากผู้ขาหลาย ใจสั่นตึกๆนะครับเอาผมหวังว่าปูเอ่อเจ้าพ่อดงภูดินหรือเจ้าพ่อพญานาค มอบโชคลาภให้ครับผมช่องพ่อตะแหวคนเดิมอยู่ในบ้านวันในสวนไปฝากไปตอนเอฟซีของผู้ขาไปเพิ่นเออได้เป็นเศรษฐีไหมครับเจ้าพ่อดงภูดินเจ้าพ่อพญานาคเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านสาธุ มา สวัสดีครับ เจ้าพ่อหลวงผู้ดินครับเอ่อเจ้าพ่อพญานาคพระพิจารณาเรียกถูกแล้วก็จะให้ไปฝากไปต้อนผู้ขาครับ ความเดียวครับ ให้ตัก จุด อ่ะ เฮ็ดกันนะ เฮ้ย เขายอมของแท้ นะ เออพอต้องแล้วมีสติ เอาเจ้าพ่อครับเจ้าพ่อดงภูดินอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาครับเจ้าพ่อพญานาค เออมาขอลงจากบัลลังก์มาหยิบเหล็กเออเสี้ยมที่สามตัวและสองตัวงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปากไปฝากไปตอนขึ้นจานครับเทปนี้ไม้แรกเขาเรียกท้ายแล้ววันที่หนึ่งเชิญท่านเอ้า เนี่ยเนี่ย ไม้แรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเออเจ้าพ่อดงภูดินยิบให้หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ด ปาด เอา ตอนนี้ไปเก็บมา เอาไปที่สองครับเจ้าพ่อดงภูดินเชิญครับ ไม้ที่สองเอ่อเลขท้ายเราที่หนึ่งเจ้าพ่อดงภูดินยิบให้หมายเลข หมายเลขแปดครับหมายเลขแปด ร่วมกันเจ็ดแปดเจ็ดแปดบนหันมันออกเอ่อแปดเจ็ดท่านผู้ชม มันออกแปดเจ็ด บ่หันอ่ะ โอ้ย มึงกัน เบอร์คักกันนะ มีหยัง ท่านผู้ชม โอ้เมื่อย ก็นะ มี ท่านผู้ชม เบิ้งนะครับนะ ผมจะส่องให้เบิ้ง พุ่นรถผม ดังอยู่ไสอยู่นี่สิ เอาเราไปที่นี่งานนี่เดี๋ยว เอาเราไปที่นี่ ไหวบ่พอต้องแรงคนเดิม ไหวบ่เจ้า ไหวไหวบ่ไหวก็ต้องไหวเนาะครับเนาะเอาท่านผู้ชมบ่ไหวก็ต้องไหวไผ่ ก็น่ะโอ้ เมื่อย เอาไหมบ่เอาไหมหรอกบ่ทันฮอดไม่ที่สองเรา บ่ที่ไม่ที่สามตี เนาะครับเนาะอย่าเตือนอย่าตัวผู้ขาครับ โอ้ โอ้ยแม่เอ้ย ปูครับบอกที่ติดตัวจะไปเลยแปดตัวจากเจ็ดแปดมาเอาไปไม่ตัดสินไว้ไว้ยางขัก เปียๆนะครับเอามาที่สามไปตัดสินเชิญครับท่านโอ้ หมายที่สามหมายตัดสินหมายเลข นัมเบอร์วันหมายเลขหนึ่งครับร่วมกันเอ่อเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็เลขเอ่อสามตัว เอาเจ้าพ่อดงบรินกับเจ้าพ่อพญานาคมาที่นี่อาสิไม่ยิงพุทธไม่กันในเฮือใดนอเป็นเลขสองตัวกลางครับนะ เอาขอเชิญมาหยิบเลขสองตัวกลางก็ไปยังที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮงๆรวยๆซื้อสองมากันทุกท่านว่าปุ๊บเด็ดปั๊บว่าปั๊บเด็ดปุ๊บเออไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า ไม้แรกของสองตัวล่างไม้แรกของตัวแรกคนนี้ไป ที่ผมก้าวว่า ให้เจ้าพ่อพญานาคครับเจ้าพ่อหลวงพ่อดินไม่หยิบคนละอัน ตัวนี้ลบก่อน ตัวนี้ลบที่หลัง หมายเลข เลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าพ่อหลวงพ่อดินกับเจ้าพ่อพญานาคยื่นไปคนละตัวหมายเลข เออเออเออก็เลขเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ท่อรถพอต้องเดือนคนแลโอ้ยผมว่าอย่าพลาดมือมันสีแม่นี่สิ มือนี้คือให้ เออเราครับว่าอาจเป็นไปได้ครับเจ็ดศูนย์สองตัวล่าง จะเริ่มจากข้า ขัน แล้วก็อะไรถูกชั่วไปค่อยๆเบิ่งหลงปิวเลยเด้ เออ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  เออ เป็นยังไง จากเด้อเบิ่งบ่ค่อยออกอะไรได้ค่อยปึกแปดคันบ่แปดหกก็แปดเก้าหรอวะโอ้ เออแปดหกก็คือ เออแปดหกคันบ่แปดหกก็แปดละ เออหกแปดละ เอา จะเป็นบ้าสิ นั่นเห็นบ่ ญาติ เอา บัดที่นี่ตีขัน เลขท้ายสามตัวเออข้างล่างโอ้ข้างล่างเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งกับสองตัวเจ้าพ่อดงภูดินกับเจ้าพ่อพญานาคหยิบให้หมายเลขเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหอมเหล่าขาวมาเทลาเทลาบาท ดูโดนบ่ได้ ถ้าพ่อให้ เออเสียมซี่สองตัวได้ก่อทอดลงมาต้องแรงคนเดิม ท่านผู้ชม มา เบิ่งในหูปิวเลย นะท่านผู้ชม เบิ่งเราปิว มาเบิ่งพอกัน เบิ่งเราปิวยังไว้ด้วยไข่เนาะครับเนาะบ่ได้ฟังฟ้าฟังเสียงแล้วปันนี้ อย่าเรื่องอย่าผ่านก่อท่อเราบ่ต้องเรียยางขักไปเดี๋ยวอืม ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันไปเบิ่งเลขธูปคักๆกันนะว่าปฏิหารจังไดพอเบิ่งเลขพูดธูปแล้วติปิวแล้วนะครับเนาะอืมอืมอืมเออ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 เอามึงเจ้าเบานะครับนะ มึงเอาไปที่นี่เขาดิ ซูมให้เบิ่ง นั่น มันตัวหยัง อืมเป็นไง เออหกศูนย์เก้าศูนย์ติ แปดหกศูนย์หรือเก้าหกศูนย์ แปดหกศูนย์หรือเก้าหก แปดหกศูนย์หรือเก้าหกศูนย์ นี่ครับนี่คือเลขเจ้าพ่อดงภูดินสิบาสาหาบ้านหรือเป็นเลขทูบแปดหกศูนย์หรือเก้าหกศูนย์ท่านผู้ชม ยังล้นมาไป เดี๋ยวก่อน เอามาสอบกันนี่กันนะ อีหยัง อีหยัง นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งเอานี่อันนี้ข่อยก็บ่เคยเห็นนี่เสียเป็นหมากอีหยังหรือว่ามันอีหยังนี่มันมีตัวเลขอยู่นี่บ่นอผมเห็นว่าอืมแล้วครับเนาะเบิ่งซะเบิ่งก่อน สองห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์ สองห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะครับนะ สองห้าศูนย์หรือหรือเจ็ดห้าศูนย์ เออเบิ่งเอาโอ้ยมือข่อยสั่นต้นเนี่ย สองห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์ นะครับนะนี่ แล้วก็เลขทูบก็ เก้าหกศูนย์หรือแปดหกศูนย์เก้าหกศูนย์หรือแปดหกศูนย์นะครับเนาะไปมาที่นี่ปิวนะครับเนาะพอจบข่าวมาที่นี่ผมพ่อตรงแหลกคนเดิมก็สิขอลาหมู่เจ้าอยู่โดนบ่ได้ ผีให้มื้อนี้ ใครๆก็ว่าดงภูดินเพิ่นจานพอต้องแลจนสติสตังสิบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเราเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภแล้วล่ะคือเพิ่นเพิ่นสิว่าได้บ่เอามื้อนี้เฮงๆรวยๆสวยๆงามจะบ่ครับมื้อนี้ผมขอกลับบ้านผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเนาะ ให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยเอ่อให้พวก เอฟซีครับเพิ่นให้โชคให้ลาภผู้เจ้าแล้วเฮงๆรวยๆสวยๆงามกันทุกท่าน บ่ขาดดอกฟ้าวปิวนะครับเนาะเอาพ่อจบข่าวสวัสดีครับไปเจ้าไข่โอ้ตายหือ